หยก
เดี๋ยว
ทำกันแบบนี้ได้ยังไง นี่มันบ้านเดียวนะ
ก็ ทำไงได้ล่ะเดี๋ยว คนมันเหงานี่
โยก
เฮ้ย อย่ามายุ่งกับเมียฉันนะเว้ย
เมียแกที่ไหน เมียฉันต่างหาก
นี่เมียแกเหรอ ถามผู้หญิงเขาก่อนไหมว่าเขาเลือกใคร
โยก
หยกเลือกพี่แบ๊กค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว เราเลิกกันเถอะ พี่แบ๊กเขามีอนาคต ส่วนเดี่ยว ไม่มีอะไรสักอย่าง ขืนเขาอยู่กับเดี่ยวไป ก็ไม่มีอะไรก้าวหน้า เขาอยู่กับพี่แบ๊กดีกว่า ชีวิตเจริญรุ่งเรืองกว่าเยอะ
เข้าใจแล้วเนาะ
ไปกันเถอะค่ะพี่แบ๊กอยู่ตรงนี้นานๆหยกหายใจไม่ออก
ไปจ้ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรนะเดียว คนดีๆยังมีอีกเยอะ อย่าไปให้ค่าคนพวกนั้นเลย
ฮะ อะไรนะคะ ยังไม่ออกกันอีกเหรอ เอาก็รีบไปแสดงความยินดีกับพี่ชายคนเก่ง ที่ได้เป็นถึงผู้จัดการบริษัท CVM นะสิคะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวฝนไปรอที่บริษัทนะคะ ค่ะค่ะ งั้นเจอกันนะคะ
ไง ยังไม่หายอกหักอีกเหรอ เข้มแข็งหน่อยสิ เป็นทอทหารต้องอดทนนะ
อืม ฉันไม่ได้เป็นไรแล้ว
จ้า เชื่อแล้วจ้า ไปๆรีบขึ้นรถเดี๋ยวสาย
กระเป๋าฉัน
ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
เธอลองพูดขอโทษใหม่สิ
คะ
ฉันบอกให้เธอขอโทษใหม่
ฉันขอโทษค่ะ
แล้วทีนี้ก็ถ่างตาดูว่ากระเป๋าฉันหายเปื้อนไหม
อะไรของคุณคะเนี่ย คุณเป็นคนเดินมาชนฉันด้วยซ้ำ มาพูดจาแดกดันกันแบบนี้ได้ยังไง
เอ๊ะนี่เธอเป็นใครเนี่ยถึงกล้ามาเถียงฉัน รู้ไหมว่าพี่ชายฉันเป็นใคร
ฉันก็เป็นฉันนี่แหละค่ะ แล้วพี่ชายคุณจะเป็นใคร ฉันก็ไม่สนด้วย
ว้าใจเย็น อย่ามีเรื่องกันเลย
ทำปากดีไปเถอะถ้าเธอรู้ว่าพี่ชายของฉันเป็นใคร เธอจะอึ้งจนพูดไม่ออกเลยล่ะ
คุณก็บอกฉันมาสักทีสิคะ ว่าพี่ชายคุณเป็นใคร ฉันยืนรอนานแล้วเนี่ย
น้องฝน ยังไม่เข้าบริษัทอีกเหรอ
นี่ไงพี่ชายฉันมาแล้ว
เดี๋ยว
หยกมาทำอะไรที่นี่
หยกก็พาสามีมารับตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่ของบริษัท CVM ยังไงล่ะ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
ใช่ พอรู้ว่าฉันจะได้เป็นผู้จัดการ ก็อึ้งไปเลยเหรอ แล้วนี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย มารับจ็อบหาค่ารถกลับค่ายเหรอ แล้วได้ค่ารถหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่ได้นะ มานี่ นี่ มาเช็ดรองเท้าให้ฉันนี่ เดี๋ยวฉันให้ทิป
หืมคุณ มันจะดูถูกเกินไปแล้วนะ
หยุดเลยนะเดี่ยว ถ้าเดี่ยวทำอะไรพี่แบ็คเดี่ยวโดนเอาผิดทางวินัยแน่
ไงเอาไงล่ะ ไม่สู้ก็เสียศักดิ์ศรีแต่ถ้าสู้ก็โดนทำโทษ
คนที่จะโดนทำโทษ มันไม่ใช่เดี่ยวหรอกค่ะ แต่น่าจะเป็นพวกคุณมากกว่า
นี่แกยอกย้อนฉันอีกแล้วนะ พี่แบ๊กคะจัดการยายนี่ให้หน่อยสิคะหลายรอบละ
ได้สิ เด็กผู้หญิงคนแก่ พี่ถนัดอยู่แล้ว
ก็ลองดูสิ ถ้าคุณทำฉัน คุณจะต้องเสียใจ
เสียใจ ฉันต้องเสียใจเรื่องอะไร
ก็ฉันจะบอกพ่อฉัน
บอกพ่อ
จะไปบอกพ่อ เธออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย มีปัญหาก็ยังต้องฟ้องพ่ออยู่อีกเหรอ
ถ้าฉันบอกว่าพ่อของฉัน เป็นประธานบริษัท CVM พวกเธอยังจะหัวเราะกันออกอยู่ไหม
เพอเจอพูดอะไรของเธอไปเรื่อย
ใช่ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น
งั้นรอดูเลยค่ะ เดี๋ยวรอคุณเลขาเขาประสานงานแป๊บหนึ่งนะคะ
มันจะเกินไปแล้วนะ ถ้าไม่จริงก็อย่าพูดดีกว่า หัวหน้า ฮัลโหลครับหัวหน้า สวัสดีครับหัวหน้า อะไรนะครับ ลูกสาวท่านประธานไม่พอใจกับพฤติกรรมของผม ผมเลยไม่ได้รับตำแหน่งผู้จัดการแล้วเหรอครับหัวหน้า เรื่องจริงเหรอครับหัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าตอบผมก่อนสิครับหัวหน้า หัวหน้า
ทีนี้เชื่อฉันได้หรือยังล่ะคะ
นี่เธอเป็นลูกสาวของท่านประธานจริงๆเหรอเนี่ย
พี่แบ๊กเอายังไงอะ
เราไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เดี๋ยว แฟนเก่าที่คุณดูถูกนักดูถูกหนา เขามีหุ้นอยู่ในบริษัทของฉัน 20%
เดียว คือว่าเขาขอโทษนะที่เคยทำแบบนั้นกับเดียวอะเรากลับมาคบกัน
ไม่ มันจะไม่มีวันนั้นละหยก มันไม่มีอะไรน่าเสียใจ ไปกว่าโดนคนที่เราไว้ใจที่สุดหักหลัง และเดี่ยวจะไม่ย้อนกลับไปหาอะไรที่ทำให้เดี่ยวเสียใจอีก ขอตัวนะ ไปเถอะวะ
เดี๋ยวคิดดีๆก่อนสิเขาขอโทษจริงๆนะเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษจริงๆนะเดี๋ยว
โอ๊ยแล้วเราจะยังไงกันต่อดีล่ะเนี่ยเพราะพี่เลยพี่แบ๊กพี่ไม่น่าไปหาเรื่องเขาเลยอะ
ใช่พี่ไม่ได้เป็นผู้จัดการแบบนี้แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายหนี้เขาล่ะ
มันก็เป็นเพราะพวกเธอสองคนด้วยนั่นแหละ ไม่ยอมห้ามฉันเลย
แล้วพี่จะมาโทษหนูได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพี่ตำแหน่งก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีจะเอาตังค์ไหนไปจ่ายค่าบ้านเนี่ยโอ้ยไม่เครียดเว้ย
โอ๊ย โอ๊ยอะไรเนี่ย
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอ